นี่ครับก็อยู่ที่ร้านกาแฟ White House Coffee
ค่ะ
ปากพนังฝั่งออก ขายกาแฟอย่างเดียว
ขายกาแฟขายชาค่ะ
อ๋อมีหลายเมนูหลากหลายอ่ะเดี๋ยวพี่ดูเมนูหน่อยนะครับ
ค่ะ นะ
นี่ครับบรรยากาศที่ร้าน อันนี้น้องคนขายชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
มาร์กี้ค่ะ
มากกี้อ๋อชื่อน่ารักเนี่ย ยังเรียนอยู่ด้วยไหม
เรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้วอ๋อดูหน้าเด็กอยู่ครับ
นะคะ
เป็นร้านของน้า
เป็นร้านของน้าค่ะ
นี่ครับเมนูก็มี เดี๋ยวดื่มกาแฟมาแล้ว
เป็นกาแฟสด
อ๋อพอดีเพิ่งดื่มกาแฟมาเดี๋ยวชิมเมนูอื่นแล้วกันนะ
อ่าค่ะ ได้ค่ะตามสบาย
เป็น กีวีโซดาแล้วกัน
ได้
โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าร้าน นี่ White House Coffee เดี๋ยวนั่งรอกาแฟพลางๆ นี่ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ร้านก็บรรยากาศดีครับ ก็ที่นั่งอะไรก็น่ารักดีครับ อืม นี่ครับบรรยากาศในร้าน อันนี้ตอนเช้าเปิดร้านกี่โมงครับ
ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงกี่โมง
ถึงสองทุ่ม
อ๋อสองทุ่มเลย อ๋อ เมนูอะไรแล้วเนี่ย
กีวีโซดาค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวลองชิมดูแก้วนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
โอ้ยี่สิบห้าบาทเอง นี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับกีวีโซดา ยี่สิบห้าบาทครับแก้วนี้ เดี๋ยวชิมดูครับ โอ้ใช้ได้อยู่ เพราะว่าผสม ผสมโซดาด้วยมันทำให้ อากาศร้อนๆกินแล้วชื่นใจ อ๋อรสชาติใช้ได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เย็นชื่นใจ
ที่ร้านแบบจะเน้นขายเป็นพวกกาแฟมากกว่าแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เน้นชาเน้นกาแฟจะขายดีมาก
เดี๋ยววันหลังก็มาชิมกาแฟดู
ได้ได้
เพิ่งดื่มกาแฟมา แต่เมนูนี้ก็อร่อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กีวีโซดา
กีวีโซดา
อืม คนขายชื่อน้องอะไรนะมิกกี้
มาร์กี้ค่ะ
มักกี้
ค่ะ
อ๋อครับ นี่ครับ ดูดใกล้หมดแล้วก็ใช้ได้ ปกติจะมีพวกเบเกอรี่ขนมปังอะไรด้วยไหม
ตอนนี้ยังค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้าน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอนาคตข้างหน้าก็คือจะทำเป็นห้องแอร์ค่ะ ตอนนี้กำลังทำบ้านอยู่
เพราะว่ามันอาจจะเพิ่มพวกขนมปังพวก
ค่ะพวกเค้กอะไร
แซนด์วิชอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ อ๋อสุดท้ายแล้วก็ให้น้องมิกกี้ฝากร้านหน่อย ชื่อร้าน
ชื่อร้าน White House Coffee นะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ที่วัดรามประดิษฐ์ค่ะ อยู่หน้าวัดรามประดิษฐ์เป็นร้านกาแฟสดค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งใช่ไหมประมาณ
แปดแปดโมงครึ่งไปถึงสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มมีเบอร์ติดต่อร้านไหมครับเผื่อใครโทรถามทางถาม
ค่ะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกห้า ค่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ
ศูนย์สี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ดหกแปด
หนึ่งเจ็ดหกแปดเอาอีกครั้งหนึงครับเบอร์โทร
ค่ะ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดหกแปด ค่ะ
ก็สามารถโทรสอบถามทางว่าเมนูได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ ฝากร้านชื่อร้าน
White House Coffee ค่ะ
ไวเอาคนขายน้องมิกกี้นะ
มากกี้ค่ะค่ะ
อ๋อมักกี้โอเคครับ